แม่สบายดีก้องแน่
สบายดีพี่น้อง
แม่กำลังเอฟเลยนี่
สิปอกหน่อไม้แกงตอนท่ຽງเด้อพี่น้องเอ้ย ให้นางใหญ่ไปหาเลาะซื้อหน่อไม้ก็ได้เท่านี้พี่น้องเอ้ย เขากำลังคุมดำนาเนาะ บ่มีไผเอามาขายเลย
ไปก็ยังถุงสองถุงนึงเนาะพี่น้อง เห็นเท่านั้น สิแกงกินตอนเที่ยงเด้อจ้าพี่น้อง ทางนี้ก็แม่นอ้ายเพิ่นสิเอ็ดขอไก่เด้อจ้าพี่น้อง
จ้ะ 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 เสือน้อย เสือน้อย ถ้ากินแกงหน่อไม้ตอนท่ຽງนำกันเด้อพี่น้อง ลงตลาดก็ส่ำตลาดห้าง บ่มีหยังเลย ผักสิตำใส่แจ่วก็ยังบ่ได้ ล้างก่อน ล้างก่อนมา ว้าย ว้าย เนาะ ตลาดก็ส่ำกันกับบ่มีคนเลยพี่น้องเอ้ย เห็นแม่ค้าสามสี่คนนั่งขายผักกระปุกกระปอกอยู่ หม้อก็ฟดแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นางใหญ่ก็สิเอาหน่อไม้ลงไปใส่เลย ถ้ากินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงนำกันเด้อ หน่อไม้ไล่ นี่เด้อพี่น้องเอ้ยผักขะแยง นางใหญ่ลงไปซื้อนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้น1,000นี่ พะโยดพะเยา นี่แหละ1,000สิบ่ให้แม่นางใหญ่เว้าในได้ว่าตลาดบ้านแม่นางใหญ่เนี่ยเป็นแนวเนี้ย
ผู้ขายเลย
แปดต้นนี่ได้1,000เนี่ย
ผู้ขายเลยว่ะ
โอ้ตายแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยแม่นางใหญ่เนี่ยเด้อ
แม่ก็สิปั้นเนาะพี่น้อง โอ้ย อีแม่เพิ่นปั้นอันนั้นเนาะพี่น้อง ปั้นยานางเด้อจ้า ถ้าเฮาต่ำก็ ถึง อีแม่ขอปั้นดีกว่าเนาะพี่น้อง ส่วนทางนั้นก็ อือฮะ เป็นหัวปั้นใหม่นะจ้าพี่น้อง ส่วนทางนั้นอันลุงเพิ่นก็ เหยาดินแห่ไปเทเพิ่นแล้วก็แม่
เททางขึ้นเฮือน
แม่นจ้าเททางเฮินๆเด้อจ้า พี่น้อง ทางลุงเพิ่นเด้อจ้าเอาซ้อนเอาดินแห่ เหยาไปเทอัน หน้าบ้านเด้อจ้าพี่น้อง
เพราะว่ามันฝนตกมันเป็นภูเลยพี่น้องเอ้ย
เททางเพิ่นก็
ทางขึ้นมาเฮือนนี่มันสั้น มันเป็นภู ฝนตก
น้องมุกสวัสดีกล้องเนี่ย
สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกคนมาพบกับน้องมุก
แจ๋วอีกแล้วจ้า
แก้วอีกแล้วนะจ้า
น้องมุกมาแต่สิเหรอน้องมุก
มาแต่ดิน
เฮ็ดแล้วแล้วเวียกบ้าน
เอ็ดแล้วแล้ว
คิ้วเด้ อาบแล้วนะมื้อนี้
มีแหละอา
ไม่อาบ
อาบอาบอาบ
อาบบ่
น้องมุกยิ้มมาพี่น้องเลย เห็นท่อนลี คนไม่ได้แฮวเนาะ
คนฟันหลอเลยเนี่ย คนฟันหลอเลยนี่
ทางนี้ก็ กำลังเอ็ดข้อไก่เด้อจ้า
เป็นข้อไก่ไม่เป็นข้อน้อง
เอ็ดข้อไก่
ข้อโง่
น้องมุกมาจับช้อยอายบ่
แม่
นางใหญ่ก็ตำข้าวเบื่อให้พี่น้องเลย กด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  มีแต่เสียงของหก
แม่กาสิเอาข้าวเบอร์ลงไปซื้อหม้อเลยเด้อจ้าพี่น้อง
เอาลงมา ใส่แป้งนัวลงไปเลย
ผักกระแยงไป ตามไปด้วยปลาแดกเด้อจ้าพี่น้อง หรือว่าปลาร้าเด้อจ้า
หอมขึ้นปลาแดกตัวๆนะ
หอมช่อยๆ
ล้างนะคะขะแยง สุกแล้วพี่น้องนะ แปดเส้นผักขะแยงนี่ค่ะ แปดอันนี้ แปดต้นอันนี้ค่ะ 1,000พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่เป็นตาย้านกะดอ คันบ่ซื้อเพิ่นบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย แพงเป็นแพงเลย อยู่บ้านนอกอยู่แต่ว่าการครองชีพของการซื้อการขายนี่ มันเป็นเขตทุรกันดารบ่ซ้ำสิเอามาได้แต่ แถวสวรรค์แถวเซโนเนาะมันก็เขาไล่การสิ้นเปลืองน้ำมูกน้ำมันเขาเจ้าบ่หรือแนวใด จึงแพงกะดอ แซ่บเด้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ทางของอ้ายนี่กะ ไก่แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้องเคาะไก่ ทางนี้แม่ก็ได้แกงหน่อไม้แล้วเนาะ <laughs> มีแต่ท่ากินเด้อจ้าพี่น้อง
สำเร็จเสร็จสิ้นเลยพี่น้อง คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวสาวภูไทแน่เด้อ บ๊ายบาย
ลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย